ยังไงดีอะ
เก๊กเลย เก๊กอีกที
เปลี่ยนยังคะ
เก๊กยังไงดี5 นิ้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ใส่เบาๆมั่ง
ไงดีอะ
เก๊กหล่อเก๊กหล่อเก๊กหล่อ
ท่าแล้ว
โอนไป
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่างนี้มั่งเรา
อะไร
หลายท่าเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้โพส2 นิ้ว
โป้
เอาอีก
สวัสดีครับ
เพื่อ
นี้มั่งเรา
คาราบาวครับ
ทำไงต่อวะเนี่ย
นี่ไงแล้วอยู่ยาวเลย
เอ้ยไม่ใช่
กลับมาเหมือนเดิม
คาราบาว
ต่อไป
อย่างนี้มั่งเรา
ย้อนท่าเดิมแล้วนะ
อย่างนี้เลยละ
หมดแล้ว
ยุงกัดว่ะ อย่างนี้มั่งเรา
เดี๋ยววีแม่ง
พอ
ล้ำด้วยล้ำ
โอเค โอเคผ่าน
นี่ท่าใหม่ท่าใหม่
โอเคผ่าน
ทำไมเยอะจังอะ ทำท่าอะไรโอเคผ่าน
เดี๋ยวมันไม่คิดท่าไม่ออกแล้วเนี่ย
ยิงปืนยิงปืน
เยี่ยม
อันนี้กันนี่กัน
เยี่ยมอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
อ่ะแล้ว
อันนี้อะไร
ทำเลย
หนึ่งสองสามเยี่
เดี๋ยว
เยี่ยม
ยม
เบา
หนึ่งสองสาม
ทำไมหัว
เยี่ยมต่อไป love you love you หนึ่ง
ลูกหัวกูเปียกว่ะ
เยี่ยมอะไร
สองสาม love you
เฮ้ยไม่หัวกูเปียกว่ะ
คาราบาวคาราบาว
น้ำลายน้ำลาย น้ำลายทั้งนั้นเลยนี่หว่า
หนึ่งสองสาม เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรเอาไปบอลเป็นกัน
เอ๊ะ กูทำผิดเมื่อกี้ไปนี่
I love you หนึ่งสองสาม love you
อ้าวมีหัวใจคนเดียว